ตีนี่ยังยาวอ่ะก็ขอฝากนักฟุตบอลไปตัวนะครับบัดนี้เอาเรื่องต่างๆมาสูงสิงกับการทำเป็นอาชีพขอขอบอกไปก่อนเชียร์ได้ก็ด่าได้และก็มีความยินดีว่าตอนนี้ ทีมงานของสื่อมวลชนหลายๆคนมีความสนใจจะทำหนังสือน่านซ็อกเกอร์ นะครับน่านซ็อกเกอร์ลากกับวันนี้วันดีแต่คืนนี้ดำหัวผู้รักผู้ใหญ่ในวงการสื่อมวลชน ณัชนันท์สิริธัญโรจน์ ได้บอกหนังสือแก้กรรมทำเองได้ ฝากมาแจกในรายการสามฉบับเดี๋ยวใครโทรมาในรายการสามท่านแรกหลังจากมาบอยอู้นะครับฝั่งตัวนี้ฝั่งฝั่งโทรเลยนะนะครับจะได้แจกหนังสือโอ้นะครับทำดีมาก นะครับทำ แก้กรรมทำเองได้นะครับ ฝากไปสามเล่มเอาเดี๋ยวชูก่อนนะครับนี่รอเออรอมากว่างามมาก <laughs> จะว่าตัวเก่า นี่นะครับเนอะ สามเล่มนะครับ ขอบคุณครับคุณณัชนันท์สิริธัญโรจน์ประธานสมาพันธ์สื่อสารมวลชนสามจังหวัด ขอบคุณอาจารย์สิงห์เดชสุคนธวารินพันโทพยอมนะครับลุงผ่านวิทยาอาถะท่านประธานสมาพันธ์สื่อสารมวลชนจังหวัดน่านคุณณรงค์พุทธภักดีประสิทธิ์สองเหมือนแก่น นะครับ รายการทีมมาทั้งหมดของข่าวเมืองน่านโอ้แต่ขึ้นไปหันทีมข่าวเมืองน่านป้าเดอไปสาว อ่ะมาละ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หายหน้าหายตา
<laughs> อ่า จริงๆแล้วนี่ไปงานแต่งงานน้องชาย
แต่งกันเลยครับ
น้องชายเพิ่งแต่ง
นึกว่าน้องสาวอยากขอเป็นน้องเขย
<coughs> ครับ ก็เลยเลยหายหน้าหายตาไปสัก สามสี่ วันนะครับ ไปกรุงเทพมา แล้วก็ ก็กลับมาก็ติดตามเรื่องของ
อ่ะ
อุบัติเหตุ
ข่าว
ก็ปรากฏว่าดีใจครับ คือเสียชีวิตลดลงไปสองราย ก็ต้องขอบคุณ ผมเริ่มเริ่มตั้งแต่ต้องต้องขออนุญาตว่าต้องขอบคุณบ้านชุมชนบ้านท่าช้างกับชุมชนบ้านพระเนตร เพราะว่า สองชุมชนนี้ทำให้มีหาดหินขาวกับหาดรวมใจปลอดแอลกอฮอล์ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านก็ฝากขอบคุณด้วย แล้วก็บอกว่าโอ้โห ท่านบอกว่า ไอ ซี ยู กับห้องฉุกเฉินนี่งานลดลงมาก
วันที่สิบ แปด
ครับ
นายแพทย์นิวัฒชัยมาพูด ในละออกสดผมนั่งฟังอยู่ตรงนี้ส่งข่าวตรงนี้และหนังสือพิมพ์ก็ลงไปเมื่อวานบอกว่า
อืม ครับ ครับ
สองสามปีก่อน
อืม
เดี๋ยวไปฟังย้อนหลังได้
ครับ ครับ
ห้อง ไอ ซี ยู นี่ วิ่งกันยิ่งกว่าตลาดตอนแย่งกันซื้อของแต่ปีนี้
อ่าใช่ใช่
เงียบ
เงียบอ่า
เป็นเป็นสิ่งดีที่บ่งบอกถึง สิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในข้างหน้าว่า
ใช่
เราจะทำอย่างนี้ตลอดไป
ครับ ใช่ใช่ยังยังหวังว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าก็คงต้องไปหารือนะ เพราะว่าคือร้านค้าต่างๆเนี่ยเขาก็ก็รู้สึกว่าเขายอดขายลดลงนะ แต่ผมก็อยากให้ทำต่อนะ ในปีหน้า อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปคุยกัน อีกรอบหน้า นะครับ
ลดลดลงใหม่หมายถึงว่าแต่ผมเห็นเห็นซื้อเป็นลังนะเมื่อก่อนซื้อเป็นขวด
คือ แต่เห็น
ยกลังยกลัง
<laughs> อ๋อเหรอฮะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
นะครับ ว่าคนขายที่หาดอ่ะเขาก็บอกว่ายอดขายเขาตกนะครับ
อันนั้นแน่นอนแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
ฝนตกน้ำท่วมแล้วก็มีเรื่องแบบนี้ นะครับก็ก็ที่หมอบอยได้โทรศัพท์มาถามผมที่เราห่วงใยกันเฉพาะเรื่องของจมน้ำ
ครับ อ่า อืม ใช่ แล้วก็มีจริงๆ แล้วก็มีจริงๆเอ้ยแต่เมื่อวานผมไปดูสถานที่แล้วนะ
<laughs> จริงไหม จะในภาพมีในภาพมี
ครับครับ ก็คือไปดูสถานที่แล้ว แล้วก็ไปพยายามคิดว่าจะทำยังไงก็ได้ได้หารือนะครับ หารือกับทางท่านนายกเทศมนตรี
ครับ
นะครับ บอกว่าเดี๋ยวเราจะจัดประชุมกันนะ เพราะว่าพี่วิสุทธิ์ <coughs> คุณวิสุทธิ์นะครับ ชัยวงศ์ที่เป็นหัวหน้าบ้านพระเนตรเนี่ย บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเอาหินไปถมไปอะไรต่างๆ มันจะลดทำให้มันไม่ไม่ไม่ลึกได้หรือเปล่า แต่จะหารือกับทางทางหลวงชนบท แล้วก็ทางกองช่างของเทศบาลอะไรกันอีกทีหนึ่ง
พาณิชย์นาวีด้วยนะอย่าลืม
นะครับ อ่าพาณิชย์นาวีใช่ไหมฮะอ่ากรมเจ้าท่านะหลาย
กรมเจ้าท่าด้วยต้องคุยอย่าอย่า อย่าลืมนะครับ
หลายคนเลยนะ ก็คือเนี่ยทางท่านนายกจะเป็นเจ้าภาพในการออกสื่อเชิญ แล้วก็เชิญมาคุยกันว่าจุดนั้นจะแก้ไงก่อน แต่เดี๋ยวผมผมได้แจ้งแล้วบอกว่าเดี๋ยวให้ไปทำป้ายเลย ร่วมกันระหว่างโรงพยาบาลน่านกับเทศบาลเนี่ยว่าห้ามโดดห้ามอะไรต่างๆในช่วงนี้คงไม่มีใครไปเล่นแล้วล่ะเพราะว่ามีตุงแดงอยู่นะครับ ก็ก็คนน่านนี่บางที ถ้าเกิดว่าไม่เห็นตุงแดงนี่บางทีก็ก็จะคึกคะนอง แต่ว่าพอเห็นตุงแดงนี่เขาก็จะรู้ก็จะจะระมัดระวังมากขึ้น
ไม่ก็วันนั้นผมจัดรายการนะไปฟังย้อนหลังผมไม่ได้พูดถึงหาดรวมใจเลยผมบอกว่าบริเวณเชิงสะพานนครน่าน
อ่าฮะ
เพราะเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยลงรถแล้วก็เดินลงตรงใต้สะพาน
ครับอ่า
ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำกันเลย
และใส่เต็มยศด้วย
จุดนั้นก็บอกว่าเป็นสิบเมตรอ่ะสามสี่ช่วงตัวคนนะฮะ
นี่ฮะก็ก็ได้ได้สร้างตำรวจบ้านคนหนึ่ง
ก็ อืม
หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นฉบับนี้จะชื่นชมคนนี้แล้วก็ยี่สิบสี่วันเทศบาลเนี่ย
ครับ
ทางเทศบาลจะได้มอบประกาศเกียรติคุณ
อืม
ให้กับตำรวจบ้านผู้นี้
ตำรวจบ้านครับ
ไปดำน้ำตั้งแต่แรกจนเจอศพ
อืมครับอืมแต่เหตุเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เรียกว่าจริงๆทุกปีต้องต้องปีที่แล้วก็มีคนเสียแต่ว่าแต่ว่าไปเสียที่
ตรงนั้น
ไอ ซี ยู นอนกันอยู่เกือบเดือน
ใช่
นะครับแล้วค่อยเสียแต่ว่าปีนี้ก็คือจริงๆเราก็นึกว่าจะไม่มีแล้วนะนึกว่าจะไม่มีละเพราะว่า
ว่าไปก่อนแล้ว
แหมพยายามพยายามวางแผนอะไรต่างๆแต่ว่ามันก็เป็นเหตุที่ไปในจุดที่มันไม่เรามีป้ายนะตรงนั้นน่ะมีป้ายจริงๆมีป้าย
มีครับมีหมดทุกอย่าง
เขตน้ำลึกอะไรนี่มีหมด
ครับเนี่ยฮะ
แต่มันมันก็แหมยากจริงๆนะ
ทำไมอ่ะห้ามห้ามคนที่ห้ามได้
เพราะว่าเด็กคึกคะนองเป็นเรื่องของความความที่ว่าเด็กหนุ่มอ่ะเป็นธรรมดานะคือหมายความว่าเราไม่ได้ว่าเขานะ
ห้าว
แต่หมายความว่ามันเป็นธรรมดาของเด็กที่แบบว่าถ้ายิ่งห้ามเนี่ยจะยิ่งไป
ห้ามข้าวอีทานอล
นี่เราเราต้องไปพยายามสอนเด็กอะว่าไอ้บางทีเนี่ยนะความคึกคะนองเนี่ยมันจะเกิดผลเสียขึ้นมาได้แต่อย่างไรก็ดีก็คือเราต้องพยายามดูสถานที่ด้วยคือที่ทำง่ายง่ายง่ายกว่าคือไปแก้ที่สถานที่เพราะแก้ที่เด็กเนี่ยเด็กเป็นพันเป็นร้อยเป็นหมื่นใช่ไหมฮะใครจะไปตรงนั้นเราไม่มีทางไปรู้ว่าไปตอนไหนยังไง
นี่ถ้าเป็นผมจะเอาลวดหนามทหารมาขึงไว้เงี้ย
ก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะ
โอ้ไม่ได้อีกเดี๋ยวโดนอีก
ทำไมฮะ
เอามือไปโดนเพราะลวดหนามทหารจะเป็นเออใช่
อ๋อ
มันยังมาเงาเอาลวดหนามมากันนี่จะโดนด่าอีกแล้ว
อ่าไม่แล้วจริงๆจริงๆตรงนั้นเนี่ยเขาลงไปเนี่ยเขาลงไปจับปลากันเยอะ
ไม่โทษตัว
เมื่ <coughs> อวานไปดูก็มีพี่ที่เขาไปจับปลาไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อันนั้นกับมืออาชีพปล่อยเขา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 หาปลาใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ก็คือเราเอาลวดหนามไปขึงเนี่ยเขาลงไม่ได้
โดนด่าแหม
นี่เออ
ย้อนนะปุ้ยก็หมอบอยในจังไป
ก็เลยยากเหมือนกันนะเนี่ย
จะโดนจะโดนแบบนี้
<laughs> วันนี้วันนี้นะครับพอดีเชิญเอ่ออีกอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวหลังหลังจากคุยประเด็นนี้แล้ว
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาขอขอขอสรุปทั้งหมด
ประเด็นนี้ก่อนนะ อ๋อครับครับสรุปทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ปีนี้เนี่ยนะครับก็สอง สองร้อย บาดเจ็บนะครับสองร้อยยี่สิบสองรายนะครับก็เพิ่มขึ้นมาหนึ่งราย นะครับจากเดิมเนี่ยสองร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
แต่ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบชัดเจนแล้วคนที่ป่วยจะนอนโรงพยาบาลเนี่ยนะนอนโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือลดลงสองราย คือจากห้าสิบเก้าปีที่แล้วเนี่ยเป็นห้าสิบเจ็ด แต่ที่ดีใจที่สุดคือเสียชีวิตครับลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะเดิมห้าตอนนี้เหลือสาม
ครับ
ก็คือลดไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จริงๆแล้วในในในความรุนแรงเนี่ยมันลดลงอีก
นั่น
คือไอ้คนที่นอนโรงโรงพยาบาลเนี่ยความรุนแรงลดลงอย่างที่คุณหมอนิวัฒน์ชัยบอกว่า ไอ ซี ยู เนี่ยค่อนข้างจะ
หลงเหลง
ไม่ยุ่งครับไม่ยุ่งซึ่งดีดีนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยากยุ่งเลยไม่ได้อยากให้มีลูกค้าเยอะๆนะครับ
โลกบักไอ้เนี่ยการกะ
<laughs> หมายว่าเอาต้องไปรักษาคนอื่น
อ่า ใช่ใช่
คือจริงๆ
หมอคุณหมอพูดแบบนี้
ถ้าถ้ามีอุบัติเหตุน้อยเราจะมีเวลาไปรักษาคนที่เป็นโรคอื่นๆอย่างเช่นโรคปอดโรคอะไรต่างๆที่ที่มาตามฤดูกาลอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับคุณหมอพูดพูดแบบนี้ครับ
นะฮะดังนั้นเนี่ย จริงๆแล้วก็ถือว่าปีนี้เนี่ยถือว่าดีนะครับความรุนแรงอะไรต่างก็ลดลงก็ถือว่าเป็นเป็นบทสรุปนะครับว่าอยากให้ลดลงต่อไปแล้วที่สำคัญผมคิดว่าสวทเนี่ยนะครับตั้งจุดศูนย์กลางที่นี่ดีมีการเตือนกันตลอดพอมีอุบัติเหตุปั๊บเนี่ยนะครับสวทก็มีวิทยุแล้วมีการประชุมออกรายการเลยเนี่ยนะครับทำให้เห็นว่าประชาชนเห็นว่าราชการเนี่ยเอาจริงขนาดไหน
ฮะ บางคนก็ไม่ฟัง
พอ อ่าอ่าบางคนอาจจะไม่ฟัง
ไม่ชอบไม่ชอบด้วยประการว่ารำคาญพูดเอานี้พูดตรงผม
ครับ อ่า
แฟนรายการผมเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับเป็นเป็นเป็นธรรมดา
เอาละอ่า มาได้กับอันอู้เรื่องเนี้ยหู้ละอู้อย่างมันอีแน่
เรื่องนี้ อ่า คือคนคนที่เขาเขาอาจจะไม่ได้เมาอาจจะไม่ได้อะไรต่างๆเขาก็จะเบื่อ
ครับ
แต่ว่าจริงๆวันนี้ผมก็ยังไม่อยากจะคุยเท่าไหร่นะเพราะผมว่ารับมาเจ็ดวันแล้วแต่ก็ต้องสรุปได้นิดนึง
สรุปหน่อย
นะครับแต่ว่าไม่อยากจะคุยเยอะเพราะว่าเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะฟังทีไรเนี่ยเจ็ดวันนี้ก็ฟังจนหูชาเลยไหมก่อนหน้านั้นก็อาทิตย์หนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าแหมพูดอยู่เรื่องเดียว นะครับก็เลย
ก็เราเป็นห่วงเขา
อ่าแต่เราก็ความเป็นห่วงเนาะเพราะบางทีเวลาเป็นญาติพี่น้องหรือบาดเจ็บหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ แหมเวลาเวลาเกิดเหตุจริงๆเนี่ย
พูดพูดพูดถึง
มันจะเกิดความเศร้า
เรื่อง ทำซ้ำๆซากๆนี่เป็นสิ่งดีเพราะผมสอนจินตคณิตคณิตคิดเร็วเนี่ย
ครับ ครับ
ทำบ่อยๆจะได้จำนะครับทำไปบ่อยๆ
อืม
ผมยกตัวอย่างร้านขายอะไรบางอย่างเนี่ย
ครับ
คนที่จบไม่ได้จบปริญญาตรีไม่ได้จบปริญญาโทมาขาย
อืม
เป็นลูกจ้างแต่เขาทำทุกวันเขาหยิบน็อตเขาถูกนะ
ครับ ครับ
เจ้าของร้านสั่งอย่างเดียวเขาไปหยิบได้อันนี้เขาทำทุกวัน
อืม ครับ ครับใช่ใช่ใช่ซ้ำ
ใช่ไหมครับอ่า คือทำอะไรซ้ำๆซากๆมันจะมันจะดีกรณีเราพูดแบบนี้พูดย้ำคิดโรงเรียนยังสอนบ่อย
ๆ อ่า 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 ย้ำๆไป
ๆถูกต้อง
มันจะค่อยๆเข้าไป
ชินเข้าไป
มันจะค่อยๆเข้าไป
จนรู้เที่ยวนี้ผมผมคิดเองว่าหลายที่รณรงค์สวมหมวกกันน็อก
ครับ
ส่วนหนึ่งทำให้เสียชีวิตน้อยลง
น้อยลง ใช่ใช่
แล้วก็
ใช่
จากรุนแรงก็ลงไป
ลงไป
มันต้องเป็นนโยบาย
ครับ
ผู้ว่าก็ประกาศละ
อืม
ใครขับมอเตอร์ไซค์เข้าในศาลากลางไม่มีหมวกกันน็อกห้าม
โอ้โหเยี่ยมมากเลย
ข้าราชการนี่สองเด้ง
เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากนะครับ
ผมอยากเห็นตรงนี้เหมือนกันอยากเห็นมาก
เพราะว่าโรงพยาบาลน่านนะครับ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ เขาตรวจดูแล้วครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใส่หมวกกันน็อกแล้วฮะ พอ
ดีแล้ว
พอตรวจนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใส่อยู่ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วรู้ด้วยก็คือแนะนำไปเรียบร้อย คนข้างนอกนี่นะครับ ไม่ใส่เหลือ อ่า ใส่ไป แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ใส่อีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการรณรงค์ที่ ที่ดี แล้วก็เราทำไปเรื่อยๆนะครับ คือหมายความว่าไม่ใช่ว่า เอ่อ ต้อง ต้องผู้ ผู้ฟังต้องรับทราบนะครับ ว่าไม่ใช่ว่าพอหมดเทศกาลสงกรานต์แล้วบอกว่า อ้าว งั้นก็นั่นกันได้นะครับ ไม่ใส่หมวกกันน็อกได้ ขอให้ทำเป็นนิสัย
ครับ
เราหวังว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ถ้าท่านจะไปโรงพยาบาล ต้องนึกว่า เฮ้ย ต้องใส่หมวกกันน็อกไป แล้วพอใส่ไปเรื่อยมันชิน พอชินปั๊บก็ทำเป็นนิสัย อันนี้เป็นความคาดหวัง
อย่างอย่างเขาถามผมเอาปุ้ยจะไปอันยาการหกเจ็ดทุ่มตีหนึ่งตีสองจะไปใส่มอนมันเคย
อ่า มันเคย
ถ้าหามไม่ได้
ใช่
เรารณรงค์ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ฮะ
ตายไงล่ะปุ้ยปากหมาหมวกกันน็อกมาใส่โดนอยู่แล้ว
<laughs> โอ้โห
อันนี้เรื่องจริงผมผม
ใช่ใช่
ผมไม่ใช่ว่าผมกลัวแล้วผมพูดแล้วแล้วผมไม่ทำ
ฮะ ฮะ อืม
เราใส่จนเคยชินอย่างน้อย
ใช่
เหลือปากไว้พูด เหลือปากไว้อู้คือบอกพี่น้องได้ฟังหน่อย
<laughs>
เอ้าเหมือนเหมือนเหมือนคุณกฤษณะเป็นอัมพาตใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ครับ
นั่งรถแล้วก็รถชนแล้วก็กระแทกหลังกระแทกแบบนี้
อืม
แต่ผมบอกว่าเป็นสิ่งที่ดี
อย่างน้อยก็พูดได้
ใส่ได้หมดอย่างน้อยก็ให้ได้คุยกับพ่อแม่ลูกเพื่อนฝูงหน่อยนะกระดุกกระดิกกันได้
อ่า ใช่ใช่ใช่
ก็ จะได้กระจ่างครับพี่น้องครับผมฝากว่าทุกคนเป็นห่วงท่าน
อืม
ทุกท่านมีความสุขหมด
ครับ
ภาพที่ออกมาตั้งแต่จังหวัดนะครับท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าท่านปลัดจังหวัดท่านท้องถิ่นจังหวัดท่านปภหมอทหารตำรวจ
ครับ
ทุกคนอปพรตำรวจบ้านในอำเภอยังดีใจหมด happy มีสามคนกับมอเตอร์ไซค์
อืม ครับ
แชมป์ <laughs> อย่างเงี้ยก็มันเป็นพอเรามาสรุปทุกคนก็โอเค
ครับ
อันนี้เป็นผลพวงของทุกคนที่ช่วยกัน
ช่วยกัน
ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง
ครับแล้วก็แล้วก็
ผู้ว่าพูดเลยเนาะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังดื่มสุราอยู่เป็นธรรมดานะฮะ
จะไปไปห้าม
ในในข้อมูลอันนี้ก็ยากเหมือนกันครับ จริงๆวันนี้อยากจะให้เวลาเยอะพอดีเชิญ
อ๋อ
คุณอมรรัตน์นะครับ ซึ่งก็พี่อมรรัตน์นี่เป็นหัวหน้าตึกผู้ป่วยนอก
เอาละ
ก็จะมา อ่า ตอบคำถามนะครับ ว่าเรื่องของ อ่ ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆ
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นในการที่มา
รายการแล้วโดนด่าประมาณนี้
อ่าอ่าอ่าใช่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 นะครับ
เอาเอ๊ะ
<coughs> วันนี้เลย
เจอแล้วครับ
เลยเชิญมานะครับแต่ว่าอันนี้คือเราเราคิดเชิงรุก
ฮะ
คือหมายความว่าแทนที่ว่าเราจะอ่าคิดว่าเออมีคนผู้รับบริการเนี่ยเขาก็มาบ่นบ่นบ่นแต่นี้เราจะทำยังไงให้ว่า อ่าเรามาบอกก่อนว่าถ้าเกิดไปเนี่ยโรงพยาบาลจะเจออะไรจะเจอ อ่าคนไข้เยอะยังไง
ฮะ
แล้วก็ต้องรอยังไงแล้วถ้าไปเนี่ยจะไปช่องไหนยังไง
ครับ
บางท่านที่บอกไปดอกไม้นี่สีนี้แล้วก็ไปรอตรงนั้นตรงนี้เนี่ยตอนนี้เขาเปลี่ยนระบบเปลี่ยนไปยังไง
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะให้ทางคุณอมรรัตน์แล้วก็คุณอุทัยวันนะครับซึ่งเป็นทีมงานที่อยู่ที่ห้องตึกผู้ป่วยนอกเนี่ยนะครับ
ครับ
ช่วยอธิบายก่อนแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับถ้าใครจะบ่นจะอะไรต่างๆนี่ก็เดี๋ยวโทรมาได้นะครับเราก็จะพยายามรับข้อมูลตรงนี้ไปแล้วก็ไปพัฒนาปรับปรุงเรื่อยๆ
ครับเอางี้ครับท่านผู้ฟังครับ
นะครับ
สิ่งต่างๆที่ท่านได้อู้ เกี่ยวกับการต้อนรับตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรนะ
การ
ด่านหน้า
ด้านหน้า
ด้านหน้า
ค่ะ
จะจมจะได้วันนี้เจ้าของมาละมาให้จม
<laughs> ค่ะ
ทุกคำถามที่อู้ในรายการนี้นานบ่ใช่อู้แล้วก็หาย
ครับ
ตามโรงโรงพยาบาลนานโดยหมอพงเทพก็เอาไปอู้มีหมูปีปีแล้วนี่หมูทุกคนทุกคนไม่ได้เกียรติครับอันนี้คือแบบตอบรับ ตีออกมาจากใจ
ครับ
ช่วยกันแก้ถ้าปอพี่น้องบ่บอกบ่กล่าว
อืม
ก็ยังว่า
ครับ
เนาะ
อ่าอืม
เดี๋ยวจะเฮือบนอู้กันเดี๋ยวค่อยถาม
อ่าฮะ
อ่ะว่าละมันตันได้ว่า
<laughs> มาแล้ว
อันนี้จะชมเลยเดี๋ยว
<laughs> เจ้า
อ่า
อ่ะ
ก็ ขออนุญาตนะคะเนาะวันนี้ก็มีโอกาสดีนะคะเนาะได้มาอ่าอู้เรื่องอ่าปัญหาต่างๆ
ครับ
หรือว่าระบบการบริการที่เกิดขึ้นนะคะนะก่อนอื่นก็ต้องขอขอขอแจ้งก่อนนะคะว่าขั้นตอนการมารับบริการที่โรงพยาบาลน่านนี่เป็นจะได้พ่องนะเจ้าเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าคนไข้ของเฮาตึงวันนี้เฉลี่ยวันละ หนึ่งพันสองร้อย คนค่ะคุณปุ้ยตีตีมารับบริการตีงานด้านหน้าของเฮานี่นะคะ
ครับ ฮะ
ซึ่งงานด้านหน้าของเฮานี่ก็จะแยกออกเป็นอ่าอ่าคลินิกตรวจโรคทั่วไปกับคลินิกพิเศษนะเจ้าคำว่าคลินิกพิเศษก็คืออ่าคนไข้ที่ถูกนัดแล้วนะเจ้าก็จะเข้าแต่ละคลินิกอย่างเช่นคลินิกพิเศษอ่าอายุรกรรมก็เกี่ยวกับโรคเบาหวานหัวใจอ่าปอดยืดอันอย่างนี้นะเจ้ากับเดี๋ยวตรวจโรคทั่วไปก็หมายถึงว่าเป็นคนไข้รายใหม่ซึ่งมาด้วยอาการเจ็บป่วยต่างๆแต่ยังบ่ฮู้ว่าตัวเก่าเป็นโรคอันหยังเตือนนะเจ้า
ครับ
ก็จะเอาเข้าติดตรวจโรคทั่วไปนะคะเนาะ ซึ่งก็เฉลี่ยติดตรวจโรคทั่วไปเนี่ยอ่าก็ประมาณวันหนึ่งห้าร้อยกว่าคนนะเจ้าซึ่งก็จะมีคุณหมอออกตรวจอยู่ประมาณอ่าหกถึงเจ็ดคนอ่าต่อวันนะคะเนาะที่นี่ขั้นตอนที่มาทำไมถึงถึงคิดว่าเอ๊ะอย่ามาเมินแต่เมินว่านะเจ้าเนาะมันมีขั้นตอนอยู่ สี่ห้า ขั้นตอนที่เวลาเรามาโรงพยาบาลแล้วเนี่ยนะเจ้าเราจะต้องฮู้ว่าเราจะต้องย่านอย่างพองอย่างเช่นมาครั้งแรกปุ๊บนะเจ้าไปยื่นบัตรก่อนค่ะคำว่ายื่นบัตรก็คือเราจะไปค้นเอาประวัติของเราที่เคยรักษาที่โรงพยาบาลน่าน
ครับ
เผื่อเอาตัวเนี่ยไปให้คุณหมอได้ดูว่าเออแต่ก่อนที่เขาผ่านมาเนี่ย เขาเจ็บเป็นเป็นอะหยังพ่องเป็นโรคเดิมเพื่อจะเสริมประวัติโรคใหม่นะคะเนาะ จะใช้เวลาประมาณอ่าสิบถึงสามนาทีต่อคน
บ่บ่เกินสามนาทีนะครับเนาะ
เจ้าบ่เกินสามนาทีนะคะเสร็จก็หลังจากนั้นบัตรก็จะส่งส่งมาที่คัดกรองเข้า
ครับ
คำว่าคัดกรองเข้าก็คือมาซักประวัติว่าวันนี้เขาเป็นอะหยังนะคะเนาะเขาเจ็บหัวเจ็บท้องเจ็บจังเป็นมากี่วันแล้วนะคะซึ่งในตรงคัดกรองเข้าเนี่ยพยาบาลก็อาจจะมองดูบอกว่าเอ๊ะ
ครับ
มาได้เรื่องปวดเหี่ยวขั้นเนี่ยต้องส่งเหี่ยวก่อนก่อนนะคะ
อืม
ขั้นตอนก็เขาส่งเหี่ยวไปแล้วใช้เวลาประมาณแหมสักห้าถึงสิบนาทีในการที่จะเอาผลเหี่ยวมานะคะอันนี้ก็จะรอไปแหมละ
ครับ ครับ
นะเจ้าเสร็จหลังจากนั้นบางคนเนี่ย อาจจะอีดอีดอีดมาเดินบ่ไหวอย่างไรเนาะ เขาก็อาจจะหันว่าเออคนนี้ต้องเอ็กซเรย์อย่างก่อนก็น้ำหนักลดผอมนักเขาก็อาจจะส่งไปเอ็กซเรย์
ก่อน
อันนี้ก็จะรอไปแหมละนะคะ <laughs> เสร็จหลังจากนั้นเรียบร้อยในเรื่องของประวัติเรียบร้อยเขาส่งไปป้าคุณหมอนะคะเนาะ
ครับ
คุณหมอดูแล้วอ๋อต้องเจาะเลือดเพิ่มอีนะ ส่งไปเจาะเลือดแหมละ นะคะอันนี้ก็จะรอไปแหมน้อยซึ่งแต่ละขั้นตอนเขาก็จะมีเวลาประกันให้นะคะอย่างเช่นการส่งไปเจาะเลือดไปอย่างต่างๆเขาก็จะใช้เวลาประกันว่าบ่เกินหนึ่งชั่วโมงเพราะบางคนเจาะหลายตัวนะคะแต่ถ้าเจาะน้อยๆอีนะคะ ห้าถึงสิบนาทีเขาก็ได้แล้วนะคะ
อืม
อ่า เสร็จหลังจากนั้น รอผลเลือดรอผลเอ็กซเรย์ส่งไปอุลตราซาวด์ กลับมาหาคุณหมอแหมอันนี้ก็ใช้เวลาไปแหมน้อยหนึ่งแล้วจ้ะเนาะ หลังจากนั้นเรียบร้อยมาละกะ คุณหมอดูผลดูอย่างเรียบร้อยส่งมาติดจุดคัดกรองออก
อืม
นะคะคำว่าคัดกรองออกก็คือว่าหนึ่งต้องฮือใบนัด สองฮือกำแนะนำก็คนไข้นะคะเนาะ
ครับ
ฮือใบเลือดใบแลบต่างๆที่คุณหมอบอกว่าแหมสองอาทิตย์มาแหมกำเนิดไปเอ็กซเรย์ซ้ำแหมกำเนิดไปเจ้าเลือดซ้ำแหมกำเนิดเองนะเจ้า
ครับ
อันนี้เขาก็จะใช้เวลาห้าถึงสิบนาทีต่อคนเหมือนกัน
ครับ
อ่า เสร็จหลังจากนั้นเขาก็จะส่งไปหับยานะเจ้า อ่าไปหับยากับตอนนี้เขาใช้เวลาเฉลี่ยอยู่ที่สามนาทีต่อคน ทำไมถึงต้องใช้เวลาทำไมคิดบอกมาแล้วทำไมบ่ได้บ่ได้เพราะว่าเขามีผู้บริการที่หับแล้วก็ซ่อนซ่อนซ่อนกันอยู่นะเจ้าเนาะเพราะฉะนั้นเจ้าเฉลี่ยเวลาทั้งหมดตั้งแต่ยื่นบัตรโพสเพเขาหับประกันไม่ตีว่าร้อยสามนาที
อ๋อตามคิว สองชั่วโมง
ค่ะประมาณสองชั่วโมงอันนี้เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ
สองชั่วโมงยืนพื้นนะครับนะแต่บางคนมาก่อนแปดโมงเพื่ออยากไปจับบัตรจะหยังมันก็ต้องนักกว่านั้น
เจ้า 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 ค่ะ บางคนมาหกโมงเนี่ยค่ะพอดีเจ้าก็ได้ไปเก็บสติมานะคะเนาะเปิดมายืนบ้านตีห้องบ้านตั้งแต่หกโมงห้าสิบนาทีนะคะเนาะซึ่งเป็นเวลาที่บ่เปิดทำการเตี่ยแต่เขาก็ได้อ่า support เจ้าเขาก็ได้บริการเขาจัดน้องขึ้นตีห้องบัตร
บริการ
หนึ่งคนนะคะเนาะหนึ่งคนแต่อันเพราะว่าเปิดจะต้องอยู่เว้นตั้งแต่สามสี่โมงกึ่งของ ตะวันแมลงโพสแปดโมงกึ่งของแหมวันหนึ่งเองนะเจ้าเพราะฉะนั้นคนที่มายืนในตรงจุดนี้เนี่ยก็จะมีหนึ่งคนที่บริการแต่เขาก็ทำมือเร็วที่สุดนะคะเราอู้ถึงนะคะมันยังตีว่านะเจ้าอันนี้เขาก็จะมีสถิติตีว่ามานะคะ
ครับ
แต่สำหรับความบ่สะดวกในเรื่องของสถานที่เรื่องอย่างนี้นี่ย้อนเฮาอัน ตึกใหม่เขาบ่แล้วแต่นะคะเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเขาส่งไปเนี่ยอย่างแต่ละตีมันจะใจเวลาค่ะ
อืม ก็ใช่เพิ่มไปแหม
ค่ะมันจะเพิ่มไปแหมวินะเจ้าเพราะฉะนั้นในส่วนของของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็รับรู้ปัญหานี้มาตลอดนะคะว่าเรื่องล้อเมินล้อเมินเนี่ยนะคะเขาก็มีการคุยกันตลอดนี่นะเจ้า
อืม อืม
อันนี้คือคือในส่วนของของโรงพยาบาลหรือว่าของด้านหน้าที่เขาได้ปรับมาแล้วแต่ก่อนเมินกว่านี้ก่อนเจ้า
เข้าใจครับ
อืม
ผมนี่อุ้มอุ้มอุ้มลูกผม
<laughs>